งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัก์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ร้อยมาลัยไหว้กราบด้วยซาบซึ้งท่านคือหนึ่งเพชรงามเลอล้ำค่าอดีตสู่ปัจจุบันนั้นตรึงตรา ทุกเวลานาทีที่ท่านทำล้วนสรรสร้างความสุขให้ทุกสิ่งเพื่อองค์กรเยี่ยมยิ่งทุกเช้าค่ำครั้นท่านลาเราทั้งหมดขอจดจำท่านคือผู้ชี้นำสู่การดี ที่ขอให้เปิ้นเดาเติมแต่งให้ฟ้าแพลวเพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกายเป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเพียงเดาพบโคอจรวิที เมกะเทพเท่าร้อยดาวเป็นเมลัยเมฆล้างใจครูสองมือรูที่ทำให้ล้อ you mm -hmm.